สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลย แล้วก็ คอมเมนต์ดีๆที่ส่งกำลังใจให้กันมานะคะ มาดูนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นอยู่นี้ ความรักของชาวราศีมีนของคุณจะเป็นยังไงบ้างช่วง หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ มาดูกันนะ เรื่องราวอาจจะตรงกับใครกับบ้างไม่ตรงกับใครบ้างนี่คือการเปิดดวงโดยรวมนะคะ ต้องบอกก่อนนิดนึงนะ เปิดดวงโดยรวมจริงๆ ไม่เข้าก็ออกมาซะ ว้าว โอเคค่ะ ชาวมีนเอ๋ย ชาวมีนจ้า เรามองว่าทำไมช่วงนี้ โอเค เรารู้เลยว่าคุณผิดหวังกับความรักมาแน่ๆแล้วล่ะ ชาวมีน เรามองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันมีประเด็นของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาทำให้มันเกิดก่อเกิดปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ ทั้งทั้งที่ อืมตัวคุณเองอะรักเขาไหมเราก็มองว่าคุณรักเขามากมาย แต่ตอนเนี้ยคุณเริ่มปลงกับชีวิตแล้วอะคุณเริ่มไม่สนใจแล้ว คุณเริ่มไม่เอาอะไรแล้ว เพราะคุณเพราะเขาเขาคนนั้นอ่ะเขาทำให้คุณผิดหวังนะคะ ไม่ใช่เพราะเขาคนนั้นทำให้คุณผิดหวังคนเดียว เพราะคนอื่นอ่ะมันสร้างประเด็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามาด้วยนะคะ แล้วช่วงนี้เราดูเหมือนว่าคุณอ่ะมีความคิดยึดมั่นและแน่วแน่ว่า ฉันพยายามลืมเขาให้ได้แล้วล่ะ ฉันพยายามไปต่อ ฉันพยายาม ฉันมีหนทางวันข้างหน้าที่ว่าอนาคตที่สดใสมากๆแล้วในตัวในตอนนี้นะคะ ในความคิดของคุณในตอนนี้เนี่ย แต่ยังไงทั้งนั้นทั้งไง ทั้งนั้นเสียเนี่ย เรามองว่าความในใจลึกๆของคุณอ่ะ คุณยังมีทิฐิอยู่นะ คุณยังมีความโกรธอยู่ด้วย เรื่องราวของคุณน่ะนะคะ มีความโกรธด้วย แล้วโกรธไม่ได้อะโกรธอย่างเดียวไม่ได้คุณ โกรธอย่างเดียวคุณยังอะไรอาวรณ์เขาอีก คุณยังผิดหวังเขาอีกนะคะ เรื่องราวของคุณตอนนี้เรามองว่าเป็นแบบนี้เลย มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณมีเป้าหมายในอนาคตแล้วก็ตาม คุณ คุณแบบเหมือนจะไม่ยอมหันหลังไปแล้วก็ตาม ไม่หันกลับไปอีกเลยอะไรประมาณนี้ ว้าว เขาทำอะไรคิดไม่ดีกับคุณแน่ๆเลยเนี่ย มันทำให้คุณผิดหวังมากเลยเนี่ยที่เรามองเห็นว่าผิดหวังมากถึงขนาดนี้แล้วอะนะคะ เพราะเรื่องประเด็นเลยคือคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนนะคะ จบจริงๆคุณ คุณจบกับเขามาจริงๆอ่ะแล้วคุณก็ผิดหวังอ่ะโซซัสโซเซอ่ะนะคะโซซัสโซเซกลับบ้านไม่ถูกเลยเนี่ยตอนเนี้ยบอกให้รู้เลยนะคะแต่อะไรแต่ในใจของคุณอ่ะเรามองว่าคุณก็ยังไม่ลืมเขาอะนะคุณยังคงอะไรอาวรณ์เขาอยู่เลยอ่ะคุณก็พยายามแล้วล่ะเรารู้เลยว่าตอนนี้คุณใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะไม่ที่จะลืมเขาให้ได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งสภาพจิตใจคุณตอนนี้เรามองว่าคุณกลายเป็นคนเบื่อโลกแล้วอะระวังเป็นโรคซึมเศร้านะคะระวังให้ดีนะ เรามองว่าความในใจของคุณอะเบื่อโลกมากๆเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคนคนนั้นของคุณช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างของชาวมีนนะคะ ขอดูคนคนนั้นของชาวมีนหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สับไพ่แรงก็หักหักหลายอันแล้วนะเนี่ย ขอดูคนคนนั้นของชาวมีนหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะบอกก่อนนิดนึง นะคะอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงกับใครบ้างมันคือการเปิดดวงโดยรวมนะ ว้าว ทำไมเรามองเห็นว่าเขาก็รักคุณน่ะ หึ เรามองเห็นว่าเขารักคุณโอเคไม่ใช่รักคุณอย่างเดียวแล้วล่ะมีตัวเลือกมาให้เขาแล้วล่ะแอบทำอะไรลับหลังที่ทำให้คุณเจ็บปวดเนี่ย แน่นอนแล้วมันเป็นประเด็นของคนอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาแน่นอนหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณเองนะคะเรื่องเราอาจจะสลับกันได้ต้องบอกก่อนอ่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเหนื่อยนะไม่ใช่เขาไม่เหนื่อยเขาก็พยายามประคับประคองความรักของเขากับคุณน่ะไปให้ตลอดรอดฝั่งแล้วล่ะไปให้รอดแล้วแหละแต่มันล้มเหลวอ่ะมันล้มกลางคันนะคะนะคะมันเรือมันล่มอ่ะมันจะถึงฝั่งอยู่แล้วแล้วเรือมันเกิดล่มขึ้นมานะคะ เนื่องด้วยจากมันมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนนะมันก็อารมณ์อยู่ในผิดหวังกันทั้งคู่ที่เรามองเห็นตอนตอนนี้ตัวเขาผิดหวังไหมเราก็มองว่าเขาผิดหวังนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะเนี่ยอืม ใจนึงอยากกลับมาหาคุณใจนึงอ่ะเขามีเป้าหมายอนาคตเหมือนคุณเลยจริงๆมีเป้าหมายอนาคตนะคะ เขาอยากจะง้อคุณเหมือนกันไม่ใช่ไม่อยากจะง้อตอนเนี้ยอารมณ์เหมือนเขาอยากจะง้อนะ เพราะเขาคิดว่าคุณคือคนที่เขารักอ่ะ อือฮึนะคะหรือแม้แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามองว่า เขาง้อคุณมาก่อนหรือเปล่านะอาจจะเป็นว่าเขาง้อคุณมาก่อนแล้วมันไม่สำเร็จก็ได้มันก็เลยการผิดหวังเพราะตัวคุณแบบคุณมั่นใจแน่วแน่แล้วว่าคุณจะไม่เอาแล้วอะคุณเกิดการแบบอาจจะเป็นการเกิดการง้อกันก่อนแล้วน่ะอาจจะเป็นการคุยกันก่อนแล้วน่ะแล้วแบบว่าเกิดการโอเคไม่เอาอะมีปากเสียงกันขึ้นมาคุณเทเลยบล็อกเลยไม่เอาไม่สนใจใยดีแล้วหนีกลับบ้านเธอไปทางไหนไปทางนั้นของเธอเลยประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเขาเราก็มองว่าตอนนี้เขากำลังอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงก็ตามเนี่ยในใจเขาก็บอกให้รู้เลยว่า เขาก็ยังคงไม่ลืมคุณหรอก ยังคงไม่ลืมจริงๆค่ะเห็นไหมยอมปล่อยคุณไปทั้งๆที่ตัวเขายังเจ็บอ่ะเขาก็เจ็บไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวเราก็มองว่าเขาก็เป็นฝ่ายเจ็บเหมือนกันนะคะยอมปล่อยความรักครั้งนี้หลุดออกจากกันนะของชาวคนคนนั้นของชาวราศีมีนที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ตอนนี้เลยว่าโอเคเรื่องราวเรื่องประเด็นของคุณอ่ะมันคือแบบนี้นะ คุณกับเขามันจบกันมาจริงๆอ่ะเขาก็ยอมปล่อยคุณด้วย ปล่อยทั้งทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่ว่าตัวเองก็รักตัวเองก็เจ็บ เจ็บไม่แพ้กันเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าความในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างดังๆนะคะความในใจของชาวมีนค่ะ สื่ออะไรให้เขารับรู้ดังๆบ้างคะสำหรับคนที่มีประเด็นกันอยู่นะเรื่องราวจะอาจสลับกันได้ต้องบอกก่อนบอกทุกคลิปเลยอะนะคะบอกแทบทุกคลิป ขอดูหน่อยนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นอยู่กันอยู่นะเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคนโสดเป็นยังไง คนโสดท้ายคลิปนะคะ ว้าว อื้อหือ ชาวมีเรามองว่า <laughs> คุณย่ำแย่มากนะตอนนี้เรามองว่าคุณเอ้ยความรักคุณไม่โอเคมากๆเลยอะคุณจริงๆสามคนที่มีประเด็นเนี่ย เรามองว่าตอนนี้คุณลังเลมากแล้วอะว่า ลังเลมากแล้วว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอย่างที่บอกตั้งแต่แรกคุณกับเขามันจบกันมาจริงๆนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามองว่าตัวคุณอะ ก็อย่างที่บอกทั้งรักทั้งแค้นแหละแล้วก็คิดถึงด้วยแล้วก็อะไรด้วยในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะกลับมานะคะคุณก็ยังคุณก็เลยยังลังเลอยู่ว่าเอาไงดีฉันอยากติดต่อหาเขาจังเลยเอาไงดีอยากติดต่อจังเลยนี่แหละหนึ่งค่ะอยู่ในความลังเลในใจคุณนะคะแต่ในความลังเลในใจของคุณเนี่ยเราบอกได้เลยว่าคุณก็ยังซื่อตรงมั่นคงต่อเขาแน่นอนคุณยังมีเขาคนเดียวคุณยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนถึงแม้คุณรู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะมัน มันยากแล้วอะนะมันยากเลยเพราะมันมันสถานะมัน สถานะมันไม่คงที่ไม่คงไม่ ไม่คงไม่คงวามไม่คงเดิมแล้วอะนะคะบางคนมีคู่ทางไกลด้วยแหละนะชาวมีนเรามองว่าคนคนนั้นของคุณนะเป็นคนทางไกลด้วยนะคะบางคนบางคู่นะ เรื่องราวมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะค่ะแต่คุณก็ยังรักอะไรอาวรณ์เขาจริงๆยังหวงแหนเขาเลยอะ ยังแบบว่า ยังไงก็ไม่ลืมอะอืมทั้งทั้งที่ตัวคุณน่ะลืมแล้ว ตัวคุณอะพยายามหักห้ามจิตหักห้ามใจแล้วว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้วคุณจะไม่หันหลังกลับไปหาเขาอีกแล้วแต่ในใจลึกๆคุณอะคุณก็ยังอยากติดต่อกับเขาหรือแม้แต่กระทั่งอะคุณยังอยากให้เขาติดต่อหาคุณเลยนะคะที่เรามองเห็นน่ะเพราะคุณยังรักและหวงแหนเขาว่า จบมาสองรอบแล้วนะคุณเขาย้ำเราแล้วย้ำเราอีกเลยอะค่ะว่าคุณกับเขามันจบกันมาจริงๆนะคะแต่เพียงแต่ว่าความในใจของคุณมันยังไม่จบเท่านั้นเองนะว่ายเก็บทำไมอะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าของเขาบ้างดีกว่าโทษทีนะคะแหมจะเผลอเก็บละ มาดูว่าความในใจคนคนนั้นของชาวราศีมีนบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี้นะ เศร้าเหงาซวงกันทั้งคู่เลยคุณ เรามองว่าก่อนหน้านี้ ประเด็นความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ยอมเปิดเผยสถานะให้ ชัดเจนกันขึ้นมาคือคบกันมาแล้วอ่ะคือไม่ยอมแสดงความชัดเจนกับสถานะความรักสักทีเลยอ่ะนะคะแล้วเราก็มอง เลยว่า เป็นฝ่ายเขาหรือเปล่า หรือเป็นฝ่ายคุณหรือเปล่าที่ว่ามันมีรักสามเศร้าแล้วก็แอบปกปิดกันนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยคุณกับเขาเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องบุคคลอื่นเข้ามาแทรกกลางทำให้ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาของคุณสองคนแน่ๆแล้วล่ะนะ มันตอกย้ำมากๆเลยอะค่ะไอ้เรื่องบุคคลที่สามเข้ามาแทรกเนี่ย ตอนแรกนึกว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างคนใกล้ชิดแต่เปล่าเลยมันเป็นรักสามเศร้าแล้วล่ะนะคะ ที่มองเห็นตรงนี้ ว้าว เขาบอกเขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ยังไง ยังไงเสียเขาก็ คงเสียใจนะคะคงเสียใจจริงๆอาจจะเป็นเพราะฝ่ายเขาเองหรือเปล่าคะที่ว่ามันไม่โอเคสำหรับคุณเขาหักหลังคุณเขาคิดไม่ซื่อต่อคุณนะคะแต่ตอนนี้เขาก็คิดได้แล้วด้วยว่า ยังไงเสียเขาขอเก็บคุณไว้ลึกๆก้นบึกของหัวใจของเขาได้ไหมเขายังคงคิดถึงเหลือคุณเหลือเกินประมาณนี้เลยนะคะที่เรามองเห็นว่าเขาคิดถึงคุณ อืมรักคุณมากด้วยอะไรอาวรณ์คุณมากด้วยนะเพราะว่าเรื่องราวของคุณนะอย่างที่บอกปากเสียงกันมาก่อนหน้านี้ของชาวมีนนะคะคุณกับเขามันมีปากเสียงกันมาก่อนแล้วมันก็จบกันน่ะความจริงใจที่เขามีให้คุณมามีไหมเราก็มองว่ามีแหละนะ คือยังไม่ยังไม่หลุดลอยไปไหนหรอกเพียงแต่ก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นแบบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องบริหารเสน่ห์ก็เป็นไปได้นะคะมันมีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นกันก็เป็นไปได้หรือแม้แต่ชาวมีนบางคนเนี่ย อ่าหรือคนชาวมีนบางคนน่ะเป็นมีคู่คนมีตำหนิหรือมีใครมาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปได้นะคะอือฮึ ที่มองเห็นชัดเจนมากๆเลยตรงเนี้ย ว่าอย่างน้อยๆคู่ของคุณน่ะต้องเป็นคนมีตำหนิมาก่อนหรือเปล่าเขาเป็นคนที่ว่าเออบางครั้งเขามีเรื่องราวในใจอดีตที่ว่าไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่หรือเปล่านะคะแล้วเขาก็ยังคงคิดถึงอะไรอยู่หรือเปล่าที่ว่าเขาไม่อยากเปิดเผยสถานะคุณ มันทำให้คุณกับเขามันเลยเกิดประเด็นถกเถียงกันขึ้นมาประเด็นถกเถียงกันและประเด็นที่ว่ามันมีมือที่สามเข้ามาแทรกอีกอะค่ะนะคะ แต่ทางไง ยังไงเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามองว่าเขาก็รักคุณนะยังเฝ้ารอคุณเหมือนกัน ไม่ได้ไปไหนนะคะเก็บคุณไว้ลึกแบบว่าไม่สามารถบอกความรู้สึกกับตัวเองให้ใครรับรู้ได้ว่าเขายังรักคุณ ยังมีใจมอบให้คุณยังไม่ลืมคุณนะคะณวันนี้เขาไม่ลืมคุณแน่นอนเนี่ยตรงเนี้ยนะคะเขายังคงคิดมากเสียใจอะไรอาวรณ์อยู่แหละเรื่องราวประเด็นกับคุณกับเขาที่มันจบกันมา เรามองกับว่าคุณกับเขาเพิ่งจบกันมาหมาดๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิ ว่าเขาจะสรุปอะไรให้คุณกับเขาบ้างนะคะ ขอสรุปนะแล้วเดี๋ยวดูแนะนำคนโสดไว้ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาจะสรุปอะไรให้ ชาวมีนบ้างเอ่ย ว้าว โอเค คุณรู้แล้วล่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันอยู่ยังคงคุณยังคงแบกรับปัญหาไว้ทำไมอะคะอยากรู้จังเลยคุณยังมีความคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่เลยอะมันหนักนะเรามองว่ามันหนักสำหรับคุณอะเรามองว่าคุณรอคอยเขากลับมาจริงๆอะอืมรอคอยการกลับมาของเขามากๆเลยของชาวมีนอะ ทุกลมหายใจคุณยังคิดถึงแต่เขาอะคุณยังไม่ได้เปิดใจอะไรเลยอะค่ะนะคะคุณใช้ชีวิตของคุณทุกวันเนี่ยแบกรับแบกรับความทุกข์ดีกว่าต้องเรียกว่าแบบแบกรับความทุกข์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะคุณรอคอยอ่ะต่อให้มันเป็นยังไงก็ช่างต่อให้อะไรก็ช่างเรามองว่าคุณก็ยังรอคอยการกลับมาของเขาอยู่เลยอ่ะนะคะถึงแม้ว่าคุณก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้คุณกับเขามันมีปัญหากันมาก่อน นะคะอือฮึ มันก็เลย ยังมองไม่เห็นมีใครกลับมาเลยเดี๋ยวดูดูซิว่าเขาอยากกลับมาหาคุณไหม หนึ่งถึงสิบห้านี้จะมีการติดต่อมาบ้างไหมคะยังไงเอ่ยขอดูหน่อย เร็ว ยังมองไม่เห็นใครกลับมาเลยเนี่ย เรื่องราวระหว่างคุณ กับเขานี่บางคนเรามองว่ามันมีประเด็นเรื่องฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะที่เรามองเห็นนะเนี่ย บางคนมัน เป็นคู่ทางไกลแท้ๆเลยอ่ะ อืม โอเค เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาอะ ถึงแม้ว่า เขารู้ตัวเองแหละว่าเขารักคุณยังไงก็ตามนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละเขาเริ่มคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีเรื่องฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องเขาก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนกันนะที่เรามองเห็นแล้วก็เนื่องด้วยซะจากว่าตอนนี้คุณกับเขามันไกลกันแล้วอะนะคะบางเรามองว่าเขาอะ อยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยู่กับครอบครัวตัวเองหรือแม้แต่ว่าเริ่ม อยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองหรืออะไรก็ตามทีแล้วเนี่ยนะที่เรามองเห็นเลยว่าคนคนนั้นของชาวมีนเขาแบบว่า เขามีเป้าหมายใหม่แล้วจริงๆด้วยต่อให้ถึงยังไง ถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณยังไงจะรักคุณยังไงเขารู้ตัวอยู่แล้วอะค่ะว่าเขากับคุณมันจบกันมาแล้วนะ เขากับคุณมันจบกันมาแล้วเขาอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สร้างสร้างอาณาจักรใหม่ในในหัวใจเขาดีกว่าต้องเรียกว่าสร้างอาณาจักรใหม่ในในหัวใจเปิดห้องที่ห้าของเขาอ่ะอืมเขาไปเปิดอีกห้องนึงละนะคะ ในโลกแห่งความเป็นจริงมันมันดูช่างเป็นไปได้ยากจริงๆเรื่องราวระหว่างเขากับคุณตอนนี้นะณหนึ่งถึงสิบห้านี้นะคะต้องบอกว่าณหนึ่งถึงสิบห้านี้เขาแบบว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆค่ะเริ่มหันเหตัวเองอะ ไปเปิดห้องหัวใจตัวเองหรือไม่แต่แม้แต่เปิดห้องหัวใจตัวเองตอนเนี้ย ตัวเขาเองอะเขา อยากสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงอะจริงๆอยากทำอะไรก็ตามที่เขามีเป้าหมายในอนาคตชัดเจนมากนะคะชัดเจนในฐานะในสถานะที่ว่าเขาอยากสร้าง วางรากฐานให้ตัวเองมีฐานะดีก่อนอะไรก็ช่างก่อนอะไรก็แล้วแต่ก่อนคือเขามุ่งมั่นไปไปในทางเรื่องงานของเขาเป็นหลักเลยจริงๆนะตอนนี้เราก็เลยมองว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าเนี้ย มันเป็นอะไรที่ว่ามันดูหนักมากๆดูเศร้ามากๆสำหรับคุณเลยนะคะคุณรู้ตัวอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่คุณก็ยังรอคอยเขาอะรอคอยการกลับมาของเขามากๆเลยใจคุณยัง ยังมีความแบบยังแบกรับเขาไปทุกคุณยังแบกแบกรับเขาไปทุกฝีก้าวที่คุณไปไหนอ่ะอืมจริงๆนะ เนี่ยที่เรามองเห็นอ่ะคุณตัดเขาไม่ขาดเลยอะค่ะ คุณกักขังตัวเองไว้อะค่ะ อืมคุณเอาหัวใจตัวเองอะไปมอบให้เขาไปหมดแล้วอะที่เรามองเห็นอะตรงเนี้ย กักขังหัวใจตัวเองจริงๆไม่คิดจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่เลยนะคะ เนี่ย แต่คุณก็พยายามนะ เพราะเรามองว่าคนคนนั้นเขาเขาเทคุณอะเขาเทคุณมาก่อนหน้าเนี่ยทะเลาะกันแล้วเทกัน ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขารักกันมากมายเลย ที่เรามองเห็นนะคะ รักมาก เคยเคยมีความรักมอบให้แก่กันนะคะแต่อย่างน้อยเราก็อยากเราก็รู้นะว่า เขาก็ อยากรู้เรื่องราวของคุณเหมือนกันอยากรู้ว่าความเป็นไปของของคุณเหมือนกันอยากรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงสบายดีไหมยังไงนะคะที่เขาอยากบอกคุณนะคะ โอเค คุณกับเขามันเหนื่อยอะจริงๆ เรามองแล้วว่าบทสรุปช่วงนี้ โอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันดูเป็นไปได้ยากมากโอกาสน้อยมากนะคะเราเอาใจช่วยสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะ มันดูว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะของคุณชาวราศีมีน ถ้าคุณคิดว่าเขาใช่ สำหรับคุณแล้ว คุณก็รอต่อไปได้แต่ถ้าคุณเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าเขาไม่ใช่ เป็นของคุณอีกแล้วเนี่ยเรามองว่าคนทุกคนแหละค่ะเวลาอกหักอะไรก็ตามเนี่ยมันมีสิทธิ์เศร้าแต่เราต้องเศร้าให้รู้ว่าเราต้องมีอนาคตใหม่ในวันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะอย่าให้เขาขโมยเวลาเราอีกต่อไปนะเดี๋ยวมาดูซิว่าคนโสดบ้างแล้วล่ะเป็นยังไงบ้างคะคนโสดค่ะขอคนโสดละหมดพลังงานเหนื่อยละ มาดูคนโสดสิ ของชาวมีนนะคะ เรื่องราวของคุณชาวมีนน่าเศร้ามากเลยอ่ะอืม จักรวาลเขาไม่ได้ใจร้ายกับทุกคนนะคะ และจักรวาลเขาก็ไม่ได้ว่าให้ค่ากับทุกคนเช่นกัน เรา วันหนึ่งเราเสียใจวันข้างหน้าเราอาจจะมีความสุขก็ได้ เขาอาจจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตเราก็ได้และเขาก็จะเหวี่ยงคนที่ใช่ มาหาเราก็ได้ในวันที่เราพร้อมนะคะ อยากให้ คำพูดนี้เป็นข้อคิดมากๆนะ ชาวมีนค่ะคนโสดค่ะยังไม่ไปไหนเลยคนโสดจ้า อืม เรามองว่าตอนนี้คุณพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองที่ว่าไม่ให้คิดถึงเขา คุณพยายามควบคุมตัวเองที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องจำยอมเสียเขานะ ความรักที่ว่ามันไม่ไม่ใช่สองคนสำหรับชาวโสดนะคะ แล้วเราก็มองว่าเรื่องราวของคุณคนโสดเนี้ยโสดมาแล้วเนี่ย ยังมองไม่เห็นมีใครเข้ามาเลย ตอนเนี้ย อืม มันอยู่ในช่วงคุณแบบ ไม่เอาใครดีกว่า ต่อให้เอาก็ยังไม่มีใครเข้ามาตรงนี้ด้วย มันเป็นความในใจของคุณมันยังเศร้าอ่ะ เราบอกให้รู้เลยว่าใครเข้ามาหาคุณช่วงเนี้ย คนคนนั้นสวยแน่เลย เพราะเขาคุณไม่เลือกเขา นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาจะสรุปอะไรให้คุณบ้างเอ่ย ว้าว ขอโทษ ขอโทษที ขอโทษที ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสำรับแป๊บ เอาสำรับนี้ดีกว่า ขอสำรับนี้ มีนคะทำไมคุณไม่ยอมเปิดใจให้ใครบ้างเลยอ่ะชาวโสด เรามองเห็นคุณไม่เปิดใจจริงๆเลยอ่ะอืม แล้วเราเนี่ย อืมทำไม ขอคนใหม่เข้ามาในเหอะช่วงนี้มีไหมไม่มีเลยอะค่ะจริงๆไม่มีเลย คุณยังคงความเศร้าอ่ะ อย่างที่บอกเลยใครเข้ามาหาคุณช่วงนี้แน่ รับประกันได้เลยคนนั้นเขาเข้ามาผิดจังหวะชีวิตคุณละ แต่ถ้ามีใครเข้ามาสักคนใน ในนี้เราก็มองว่า วันข้างหน้าถ้าโอกาสเราบอกแล้วว่าถ้าโอกาสคุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่อย่างน้อยๆคนคนนั้นเขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะอันนี้คือข้อคิดนะแต่ไม่ได้บอกว่าเขาต้องกลับมาเราแค่ให้คำแนะนำว่าถ้าใครคือคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันแต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่เราบอกได้เลยว่าคือต้องจบนะคะเราอะไปเสียเวลากับเขามาแล้ว เราจบกับเขามาแล้ว ต่อให้คนโสดหรือคนไม่โสดก็เถอะนะคะยิ่งคนโสดอ่ะขอบอกเลยว่า คุณเคยโดนคนเก่าขโมยเวลาของคุณไปต่อให้ คุณเจ็บปวดแสนสาหัสยังไงคุณมีเวลาเยียวยารักษาจิตใจตัวเองแต่ขอร้องว่าคุณอย่าเยียวยารักษาจิตใจตัวเองนานเกินนะคะ มันจะเป็นการถูกขโมยเวลาเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปอีกนะคะเมื่อไหร่ที่คุณลุกขึ้นมาได้แฮปปี้ได้จักรวาลเขาจะเหวี่ยงคนดีๆเข้ามาหาคุณเหวี่ยงคู่เข้ามาหาคุณแน่นอนนะ บอกคุณเช่นนี้นะคะอย่าให้ใครคนที่เรา ทำให้เราเสียใจ กับเรื่องราวในอดีตมาขโมยเวลาเราอีกต่อไปนะ จักรวาลเขาก็จะหาคนดีๆเข้ามาหาคุณเองนั่นแหละไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเราไม่เชื่อหรอกว่าจักรวาลจะเลวร้ายกับคุณเสมอตลอดและก็เสมอไปนะคะเอาใจช่วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปของคนธาตุน้ำคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ